สวัสดีครับ ผมพีชนะครับ จากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยในเรื่องหัวข้อ Bitcoin นะครับ นับคลื่น Elliott Wave ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานะคลื่นของ Bitcoin กันนะครับสำหรับใครที่เคยติดตามผมมาแล้วก็น่าจะพอรู้ว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในสถานะคลื่นไหนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของคลิป Elliott Wave นะครับ ก็จะทยอยทำอาจจะสลับกันไปแล้วอาทิตย์นี้เป็น Bitcoin อาทิตย์หน้าเป็น Ethereum อาทิตย์ถัดไปเป็น เอ ดี เอ Binance Coin อะไรอาจจะวนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ก็จะมาคุยเฉพาะเรื่องคลื่นอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการนับคลื่น Elliott Wave นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปการนับคลื่นครับ ก็อันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการนับคลื่นเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของ Bitcoin นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆเมื่อวานที่เราคุยกันนะครับของตัว Dogecoin นะครับ เงื่อนไขของ Dogecoin ที่แผนที่เราคุยกันเนี่ยก็คือจริงๆเราอะกะว่าจะรอรับที่โซนนี้นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ลงลงมาไม่ถึงไม่ลงมาให้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการ sell ของเราเนี่ยมันโดนยกเลิกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ ผมบอกว่าถ้าราคามีการหลุด low ใหม่ตอนนี้มันหลุดแล้ว เงื่อนไขตัวนี้ก็คือยกเลิกนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว Dogecoin ค่อยไปอัปเดตอีกทีก็คือน่าจะเป็นศุกร์หน้านะครับ ประมาณนี้ แผนตอนนี้ก็คือมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เงื่อนไขอันนี้ยกเลิกก็แวะมาบอกกันเผื่อว่าใครยังยังยังตามและยังยึดแผนเดิมอยู่นะครับสำหรับตัว Dogecoin ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของสถานะคลื่น Elliott Wave ของอ่า Bitcoin กันหรือว่า บี ที ซี นะครับว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในสถานะคลื่นไหนแล้ว ซึ่งส่วนตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลง detail มากนะครับถึงภาพคลื่นย่อยนะครับ เราจะคุยกันในเรื่องของภาพใหญ่แล้วก็ภาพระยะกลาง เพราะว่าในส่วนของตัวคลื่นย่อยเนี่ยความมีความ error ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะฉะนั้น เราก็แค่ใช้ทิศทางใหญ่เป็นตัวควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ในภาพใหญ่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Bitcoin ในภาพของ Time Frame Week ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมทบทวนนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับ Bitcoin อยู่ในสถานะคลื่นไหนครับที่เราตามกันอยู่ตอนนี้นะครับ มุมมองก็คือ ตอนนี้เรามองว่าเวฟห้าเนี่ยจบมาแล้วกำลังลงขา A ของ Impulse นะครับ ถ้ามองว่าทั้งไซเคิลใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นเป็น Impulse คือหนึ่งใหญ่ลงสองใหญ่ ขึ้นสามใหญ่แล้วก็ย่อสี่ใหญ่ ขึ้นห้าใหญ่ มองว่ามันเป็นเป็นเทรนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือมองในเชิงบวกนะครับ ซึ่ง Elliott Wave จริงๆเนี่ยจะมีโครงสร้าง sideway ด้วยนะครับ ถ้าเราได้เรียนกันนะครับ จะมีโครงสร้าง sideway ด้วย เพราะฉะนั้น ในเรื่องของทรงคลื่นเนี่ย อันนี้ก็คือมองด้วยด้วย demand supply ก่อน เพราะว่า Bitcoin มันเป็นเหรียญที่มีจำกัด ก็เลยมองว่าถ้า อนาคตมันมีความต้องการมากๆ ราคาเหรียญก็น่าจะมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เคสของ Bitcoin เนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ใน cycle นะครับ ก็คือที่สองตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ใน cycle ที่สองตรงนี้นะ ก็คืออยู่ก้อนนี้ ก็คือเป็นโครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่แล้วก็เป็นเทรนขาลงนะครับ อยู่ที่ว่าตรงเนี้ย จะเป็นการลงของคลื่นสองเลย หรือว่าเป็นแค่ขา A นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาตามต่อว่า A ที่ลงมาของของ Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยจบ cycle ใหญ่ไปแล้วนะ จบรอบใหญ่ไปแล้ว ตอนเนี้ย กำลังเป็นรอบของการพักตัว ถ้าเราผมเคยเปิดภาพทองคำให้ดูว่า มันพักตัวนานขนาดไหน ในคลื่นสองเนี่ยของทองคำเนี่ย ถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยใช้เวลาเก็บ ประมาณ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ ยี่สิบ ปีเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆก็ได้ นี่นะครับ คลื่นสองของทองคำเห็นไหมอันนี้เป็นหนึ่งใหญ่ อันนี้เป็นสองใหญ่ไหมใช้เวลาประมาณ ยาวนานมากกับ ยี่สิบ ปี แต่ผมคิดว่า Bitcoin ไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้นนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะมาตามต่อว่าชุดที่ลงมาเนี่ย ลงมาเป็น ซิกแซกนะครับ รูปแบบของการทิ้งของลงมาขาเดียวเลย แล้วจบสองแล้วขึ้นเลยหรือเปล่า หรือว่าลงในรูปแบบของแฟลตก็คือลงมาเป็นสามขานะครับ เดี๋ยวผมจะคุยรายละเอียดให้ดูอีกอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นโครงสร้าง sideway อันนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ประมาณนี้ภาพใหญ่ๆหลักๆมองประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน cycle นี้นะครับ แล้วซึ่งซึ่งไอ้คลื่นสองเนี่ยตอนเนี้ย ส่วนตัวเนี่ยก็เลยให้น้ำหนักว่ามันเป็น A มากกว่าว่าสองเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันเหมือนบริบทในการทิ้งของนะครับ มันไม่เหมือนกับการเก็บของที่มันจะมีพลังเพื่อจะยิงขึ้นคลื่นสามแรงๆเนี่ย เพราะฉะนั้น ผมก็เลยให้น้ำหนักตรงนี้ว่าเป็นขา A มากกว่า แล้วตอนนี้อาจจะอยู่ใน cycle ที่เป็นการ rebound B เพื่อลง C อีกขาหนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเป็น pattern triangle อะไรก็แล้วแต่นะ ต้องรอ ตลาดเฉลย อันนี้จะเป็นโครงสร้างในภาพที่ใหญ่มากๆนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดู กราฟจริงกันครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของของคลื่น Elliott Wave ของ Bitcoin นะถ้าเรานับ จากภาพจริงนะครับ ผมจะทวนให้นะครับ ตรงนี้ก็คือเรานับเป็นคลื่นหนึ่ง อันนี้จะเอาแบบเป็นคลื่นย่อยก่อนนะ หนึ่งน้อยย่อ สองน้อย ขึ้นสามน้อย ลงสี่น้อย ขึ้นห้าน้อย จบ หนึ่งใหญ่ หนึ่งใหญ่ผมขอเขียนเป็นสีฟ้าแล้วกัน ตอนเนี้ยที่เราคุยกันเมื่อภาพเมื่อสักครู่เนี้ย เรากำลัง ลงมาในส่วนของคลื่นสองหรือว่า A นะครับก็คือก้อนเนี้ยทั้งก้อนเนี่ย คือคลื่นสองหรือว่า A ถ้าเป็นในรูปแบบของ ตอนนี้ถ้าเราวัด retest นะครับกฎของ zigzag เนี่ย ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ตอนนี้ชุดนี้มันต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าว่ามันจะเป็น zigzag เนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น zigzag อย่างที่ผมบอกว่า A มันคือรหัสห้านะครับ A มันคือรหัสห้ามันควรจะมีห้าขา อ่ะจริงๆไอ้ไอ้ห้านี่คือไม่ใช่จำนวนขานะห้าคือบ่งบอกถึงความเป็นเทรนนะครับเพราะฉะนั้น ควรจะมี อีกอีกคลื่นหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าซิกแซกจบในรูปแบบนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้จบขานี้แล้วขึ้นเลยแต่ว่าส่วนตัวถ้าแบบเนี้ย มันเหมือนจะปรับตัวในรูปแบบของแฟลตมากกว่านะครับเพราะว่า A แรกเนี่ยมีสามขาแล้วอาจจะมี B ของแฟลตอีกขาหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าทิ้งมาเป็นขาเดียวเนี่ย อาจจะเป็น A of zigzag ก็ได้ครับ A B C เป็นการทิ้งของลงมา ตอนนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าขา C เนี่ยจบหรือยังนะครับถ้าจบแล้วเนี่ย cycle เนี้ยก็คือเตรียม rebound B ใหญ่ นะครับเพื่อเพื่อลงขา C ใหญ่นะครับเนี่ยตอนนี้เรากำลังอยู่ ในคลื่น B หรือเปล่านะครับในภาพใหญ่นะตอนนี้ มีด้วยกันอยู่สองอย่างก็คือ เราอยู่ในคลื่น B ใหญ่นะครับในรูปแบบของ zigzag นะครับ อ่าโทษครับผมให้น้ำหนัก B ใหญ่เนี่ยในรูปแบบของ flat เพราะว่า A มันรหัสสามนะ B ของ flat นะครับ กับในรูปแบบหนึ่งก็คือในรูปแบบของ zigzag ที่ยังไม่จบนะครับ zigzag ก็คือ A ที่ยังไม่จบ A ยังไม่จบนะครับ A ยังไม่จบ พอ A ยังไม่จบเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า มันควรจะมีเป็นรหัส ห้าก็คือเป็นเทรนก็คือก็เลยคิดว่าชุดเนี้ย น่าจะลงมาเป็น หนึ่ง สอง เป็นชุดขึ้นย่อยนะ เป็นชุดขึ้นย่อยนะครับก็คือ หนึ่งน้อยสองน้อย สามน้อย ตอนนี้กำลัง rebound สี่น้อยแล้วก็ ลงห้าน้อยอันนี้กรณีเป็นซิกแซกนะซึ่งตอนนี้ เรายังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับก็ ต้องรอตลาดเฉลยอย่างที่ผมเคยย้ำไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ B ของ flat หรือ A ของ zigzag ที่ยังไม่จบเนี่ย ทั้งสองเคสก็สนับสนุนในการขึ้นทั้งคู่เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ในเรื่องของสัดส่วนดีกรีขั้นต่ำนะครับถ้าเราได้ศึกษา Elliott Wave มาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าดีกรีขั้นต่ำนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะ ในเรื่องของดีกรีขั้นต่ำ ของ Elliott Wave เนี่ย มันจะต้องถึงอย่างน้อยก็คือ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้นะครับ ถ้าเรา label เคสแรกนะเป็น เอ บี ซี เป็นขา A ของ flag A of flag เอ บี ซี ของ flag ซึ่งขาแรกเนี่ยเป็น zigzag เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยการ retest นะครับ อย่างน้อยถ้าเป็นการขึ้น B ของ flag แต่จริงๆ ก็คือ A มีแค่สามขาเนี่ย B จะขึ้นอย่างน้อยนะ ก็คือ สามสิบแปดจุดสอง นะที่เราเคยคุยกัน ผมก็เลยบอกว่าถ้าใครที่เล่นในระยะยาวแล้วมองว่ามันเป็นเป็นชุดเนี้ย ก็เลยให้ซื้อมาแถวๆนี้นะครับ ใครใครจำจำที่ผมเคยพูดได้เลยในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ย้ำมาตลอดว่าใครมองว่าเป็นชุดขึ้นแบบเนี้ย ยังไง risk reward ก็ค่อนข้างคุ้มในระยะยาว เพราะว่าเราโดนแค่เท่าไหร่ครับ ถ้าเราซื้อมาตั้งแต่โซนนี้ที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้า ลองไปย้อนดูได้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะ เป็นการทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า มันวิเคราะห์แบบนั้นได้ยังไง อ่ะทีนี้เห็นไหมเราได้ risk reward ก็คือเราโดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแต่เราได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างน้อย หนึ่งต่อเจ็ด หนึ่งต่อหก เลยค่อนข้างคุ้มนะครับ หรืออาจจะมากกว่านี้นะครับขึ้นอยู่ว่า B เนี่ย B ของ flat ถ้าเป็น B ของ flat จริงๆเนี่ยมันควรถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วยซ้ำนะครับ มากกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือ มันต้องมากกว่า สี่หมื่นเก้าพัน นะ ก็คือโซนนี้ ต้องต้องเหนือกว่านะถ้าจะเป็นของเป็นรูปแบบของแฟลต ซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็นโบนัสของเรา ก็ ต้องค่อยๆมาตามดูต่อนะครับ คนที่อยาก เล่นขึ้นก็หวังให้มันเป็นเคสแบบนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากเล่นลงนะครับ มองว่าลงเนี่ยก็ต้องลุ้นให้เคสเนี่ยเป็น A ของ Zigzag นะครับ ซึ่งชุดเนี้ยก็จะลงเป็นแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ซึ่งเคสเนี้ยผมก็ได้อธิบายไปแล้วในในคลิปก่อนๆนะครับ อันนี้มาทบทวนนะเผื่อว่ามันมี หน้าใหม่หรือมือใหม่ที่เข้ามาฟังนะครับ ชุดนี้ก็จะลงมาเป็น หนึ่งน้อย ย่อ สองน้อย สามน้อย ตอนนี้ rebound ขึ้นสี่ แล้วก็เดี๋ยวเตรียม ลงขึ้นห้า ถ้าเป็นเคสนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าอาจจะมี new low ได้นะ ก็หมายความว่า A กับสองเนี่ย อาจจะมาจบตรงนี้ อาจจะมาจบตรงนี้ แต่ที่เหมือนกันก็คือสำหรับการขึ้นเหมือนกันผมก็บอกว่าชุดเนี้ย ถ้ามันเป็นสี่จริงๆเนี่ยน้อยมันต้องได้กดดีกรีขั้นต่ำนะครับ ก็คือ สามสิบแปดจุดสอง ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ถึง มันไปได้ไกลถึงประมาณ สองหมื่นเก้าพัน เลยที่เราเคยคุยกันเนี่ยมันไปได้ไกลถึงขนาดนั้นเลยนะครับ หรือเอาแค่ขั้นต่ำดีกรี สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้เป็น target ของของการ rebound ชุดนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอก ชุดเนี้ยถ้า ถ้ามันยังไม่ถึง มีโอกาสนะถ้ามีโอกาสนะที่จะไม่ใช่ รูปแบบเนี้ยสูงมากชุดนี้รูปแบบเนี้ยอาจจะโดนตัดทิ้ง เงื่อนไขเพราะอะไรครับเพราะว่า ดีกรีมันจะเริ่มใหญ่นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าชุดเนี้ยนะครับอาจจะเราเรามาคุยภาพเล็กนิดนึง ว่ามันไม่ใช่เพราะอะไร ผมขออนุญาตปรับไปทาง frame day นะ อ่ะในชุดนี้นะครับ ที่เราตามมาเนี่ย มันคือรูปแบบของ ถ้าเรามองว่าเป็นซิกแซกใช่ไหมอันนี้ก็คือสาม สามน้อย rebound สี่อันนี้คือคลื่นสองอันนี้คือคลื่นหนึ่งนะครับคลื่นหนึ่งขยาย ทีเนี้ย ในรูปแบบเนี้ย ถ้าถ้าขนาดเนี้ย size degree ก็คือควรจะพอๆกับก้อนนี้ซึ่งตอนเนี้ย และเวลาเนี่ยก็น่าจะ เริ่มใกล้เคียงกันแล้ว หกสิบสี่ วันนะประมาณสองเดือนเหมือนกัน ตอนนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ ห้าสิบเจ็ดวันเนี่ยผมคิดว่าชุดนี้ก็ใช้เวลาจบก็น่าจะใกล้ๆเคียงกันก็ แปลว่าถ้าเราดูจาก Elliott Wave ใช้เรื่องของ Period of Time มาช่วยเนี่ย Bitcoin ประมาณ ช่วงปลายปลายเดือนเนี้ยน่าจะทราบนะครับซึ่ง ไม่ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าจะสอดคล้องกับการประชุมแจ็คสันโฮที่จะเกิดขึ้น ในช่วงของวันที่ยี่สิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณว่ามันก็จะมีการเลือกเทรนแล้วว่า จะลงต่อหรือว่าจะไปต่อนะครับส่วนตัวน่ะอุ้ย ส่วนตัว bias ว่ามันจะย่อก่อนนะครับคิดว่าชุดเนี้ย ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยมองว่า pattern เนี้ยเป็น pattern ของตัว ending diagonal นะครับก็คือขึ้นมาเป็น A B C X A B C D E นะครับ จบ E แล้วก็อาจจะทิ้งตัวลง ย่อเป็น ถ้าถ้ามันลงเป็นคลื่นห้าเลยก็ก็โอเคไม่เป็นไรก็คือทิ้งได้แรงก็คือตามรูปแบบของ zigzag คือนี้ได้เลยแต่ถ้า มันยังลงมานะครับและยังลีลาก็คือลงมาแล้วไม่หลุด อันนี้อาจจะจบเป็นคลื่นย่อยนะครับก็คือ หนึ่งน้อย และอันนี้อาจจะลงมาเป็นสองน้อยกรณีถ้าเกิดว่ามันลีลานะยังไม่ยอมหลุดโลล่าสุดตรงนี้นะครับ แล้วมีการขึ้นไปตรงนี้อีกชุดหนึ่ง ซึ่งชุดนี้อาจจะลงมาเป็นแค่ขา A B B มีขา C เพื่อจบสอง หรืออาจจะเป็น triangle อะไรก็แล้วแต่เพื่อขึ้นคลื่นสามเนี่ย ตรงเนี้ยก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคลื่น B นะครับมากกว่าอ่านี่คือเป็นเงื่อนไขและมุมมองนะว่า มันจะเป็น B หรือว่าเป็นคลื่นสี่เนี่ยผมมองว่ามันต่างกันตรงนี้ก็คือหลักๆก็คือในรูปแบบของขนาด size degree นะครับที่จะมีความต่างเพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้จบและทิ้งตัวลงและใช้เวลาไม่ได้นานใหญ่กว่าชุดนี้มากมีโอกาสที่ยังเป็น cycle เดียวกันแต่ตอนเนี้ย ยังไม่ได้ใหญ่กว่ามากก็ยังมีโอกาสนะ เป็นชุดนี้อยู่เพราะฉะนั้นค่อยๆมองไปทีละ step นะครับก็คือ ก็ยังมีโอกาสเป็นเคสนี้ได้อยู่นะครับในการย่อเพื่อลงต่อส่วนย่อ แล้วลงมาแล้วมีแท่งเทียนกลับตัวหรือว่าขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเล่นกันนะครับอันนี้เป็นแผนในระยะยาวแต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าเป็น B นะครับเพราะจริงๆ downside ในการลงอีกมันก็ไม่ได้เยอะหรอก คุณก็ถือ run ไปได้ครับ อ่ะประมาณนี้เพราะว่า downside ในการลงถ้าลงมาลึกๆเลย ระดับ แต่ถ้าถ้าถือตรงนี้เลยอาจจะไม่ไหวนะเอาผมว่าจาก low แล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่ทุนมันถูกๆแบบที่ผมซื้อเนี่ยช่วงเนี้ย ก็อาจจะทนรอดาวนะเต็มที่ผมว่าน่าจะประมาณถามว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมก็ถือว่าเยอะแต่ถ้า เราถือด้วยเงินเย็นนะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรายกเว้นว่าใครเล่น future อาจจะต้องไปหาจังหวะเทรดอีกรูปแบบหนึ่งนะอันนี้พูดถึงสำหรับคนที่เทรดยาวแล้วก็ใช้ Elliott Wave ในการ เทรดนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็เลยมองว่า มีโอกาสที่จะเป็นตัว Ending Diagonal นะเหลือการทำ High ชุดอีกขาหนึ่งก็คิดว่าราคาน่าจะมีการ ทิ้งตัวลงมาแล้วซึ่งอาจจะลงมาหลุดตรงนี้เลยก็ได้ซึ่งการจะ confirm ก็จะเมื่อราคาหลุดตรงนี้นะครับ จะ confirm ก็จะเมื่อราคาหลุด หลุดโซนนี้นะครับ เท่าไหร่ครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะเป็นตัววัดเลยถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่จะเป็นทรงนี้ค่อนข้างสูงมากแล้วก็ target ในการลงเนี่ย จริงๆเนี่ยควรจะ completely ที่ฐานนี้ด้วยซ้ำนะครับก็จะค่อนข้างโหดเลยลงมาได้จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน อีกรอบก็เหมือนกับลงมา test low เดิมเลยนะครับซึ่งจะค่อนข้างโหด ใครที่จะวางแผนเข้าผมบอกว่าถ้ามันเป็นตรงนี้แล้วมีแท่งเทียนกลับตัวนะ risk reward ค่อนข้างคุ้มนะครับ กับการลงชุดนี้อย่างน้อยๆนะ ก็โซนนี้หนึ่งโซนนี้หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามน่าจะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็หวังแค่ low นี้ก่อนก็ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามนะครับ เพราะ ถามว่าเข้าเลยก็ต้องรอแท่งเทียนกลับตัวแต่ถ้าเกิดว่าจะรอ confirm ว่ามา follow ตรงนี้ risk reward ก็จะไม่ได้คุ้มมากแหละ มันจะครึ่งๆแหละ กับกับลงเนี่ยมันก็จะไม่ได้คุ้มมากแล้วเนี่ย มันจะครึ่งๆถ้า follow แบบนี้ไม่คุ้มแล้วเพราะฉะนั้นหาจังหวะเข้าช่วงเนี้ย มีแท่งเทียนกลับตัวน่าจะคุ้มกว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงที่ไม่ใช่ทรงนี้มันเกิดว่าเป็นเป็นการย่อ หนึ่งเพื่อย่อสองแล้วไม่ได้หลุด low อาจจะย่อแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดนี้ทั้งชุดนะครับ วัดแบบเนี้ย อาจจะย่อทั้งชุดเนี้ยไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับสมมุติไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็อาจจะย่อมาแค่นี้แล้วก็ดีด ขึ้นไปเลยจบสองแล้วขึ้นสามเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นแค่ เอ บี ซี อีกเนี่ย ก็ทำให้อาจจะทำให้เสียโอกาสในการเล่นนะครับประมาณแบบนี้ผมก็เลยมองว่าคิดว่าส่วนตัวนะ bias เคสนี้มากที่สุดนะครับสำหรับ Bitcoin นะจริงๆ Ethereum หรืออะไรอื่นๆก็คล้ายๆกันเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยกัน ในคลิปหน้า เพราะฉะนั้นไอเดียในการเทรดก็เลยมองว่าในภาพใหญ่ก็เลยมองว่า เป็นแบบนี้ ส่วนในคลื่นย่อยนะครับ จริงๆมันก็มีข้อสังเกตนิดนึงว่า I A นะครับ ชุดนี้ที่ขึ้นมาเป็น A B C X A B C D E เนี่ย ขา D กับขา E ไอ้ขา A โอเคเราเห็นสวิงชัดเจนว่าสามขา B ก็สามขา C ก็อ่าสามขา X ก็เหมือนจะสามขา มันก็ก้ำกึ่งนะ A อันนี้เหมือนขึ้นเป็น non A B C X A B C นะครับ แล้วก็แต่ว่า B ตรงเนี้ยมันก็ก้ำกึ่งนะว่ามันเป็นรหัสสามหรือว่ารหัสห้านะครับ ก็เลยดูว่า มันจะใช้รูปแบบของ triangle หรือเปล่า แต่ว่ามันก็อนุโลมได้ครับ เราใช้ภาพใหญ่ มากกว่า เพราะฉะนั้น ถ้ามาดูตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นรหัสสามจริงๆ ขา E เนี่ย ขา E เนี่ย ชุดนี้อาจจะขึ้นมาเป็น A ย่อ B แล้วตัวเนี้ยเหลือขา C นะครับ ถ้าจบ C เมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราตีเส้นลายแบบนี้ อ่ะ ก็มีมันจะแลบไปแล้วก็ลงก็ได้นะ โอกาสทิ้งแรงครับ ส่วนตัวคิดว่า pattern เนี้ย มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ก็จะสอดคล้องกับ ถ้าเราดู indicator นะ time frame ของ day นะครับ day เนี่ยมีโอกาสที่จะ ค้างลงนะชุดเนี้ยรอบ oversold พอดีก็อาจจะลงได้แรง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันถ้ามันถามว่ามันจะลากเลื้อยขึ้นไปเลยได้ไหมได้ครับ แต่ ถ้ามันเอาขึ้นเลยจริงๆ ก็แปลว่า เขาอ่ะจะดัน week ขึ้นมาก่อนเลย ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างเหนื่อย เหนื่อยที่แบบจะลากไปต่อ ส่วนตัวเนี่ยอยากให้ทิ้งมาก่อน แต่ถามว่ามันจะขึ้นไปเลยไหมมันก็ไม่ผิดนะครับ อย่าอย่าไป bias ตรงนั้น มันจะขึ้นต่อก็ได้นะครับ ค่อยเราค่อยไปหามุมมองแล้วก็วิธีตามนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆวางแผนในการเทรดไปนะครับ อยู่ที่ว่า เราจะเทรดแบบไหนนะครับ ส่วนตัวก็ยังถืออยู่นะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูให้ดูไอเดียในการเทรดสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะอันนี้เราจะไม่ได้ลง detail ลึก ก็ถ้าแผนการเทรดระยะสั้นก็คือ ถ้าถ้าราคาโซน sell หรือว่าโซน short ที่น่าสนใจ ผมก็เลยมองว่า ให้เรารอดูแนวต้านนะครับที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยมีนัยยะนะครับ ซึ่งอาจจะทิ้งตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแนวต้านถัดมานะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย แล้ววาง cut ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน เหรียญ ถ้าใครจะเล่นนะ แต่ว่าแนะนำก็คือรอแท่งเทียนกลับตัวนะ ถ้าเกิดใครจะเข้าเล่นรอบ day ก็คือแท่งเทียนแท่งเทียนกลับตัวของ time frame day นะ ไม่ใช่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะ รอแท่งเทียนกลับตัวของ time frame day นะครับ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่า ถ้าเบรกตรงเนี้ย ผ่านตรงนี้ไปได้คิดว่าอาจจะไปได้ไม่ไกล อาจจะย่ออย่างน้อยหนึ่งเที่ยวของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือ time frame เนี้ยหนึ่งชั่วโมงคิดว่าหนึ่งชั่วโมงอาจจะย่อมาก่อน จะย่อขึ้นไปหาตรงนี้แล้วลงหรือว่าจะ หรือว่าจะขึ้นไปชนแล้วทิ้งตัวลงอันนี้ ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเอา หนึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าตรงเนี้ยมีแท่งเทียนกลับตัวของหนึ่งชั่วโมงใครจะหาจังหวะเล่นก่อนก็ได้นะอาจจะได้เล่นรอบย่อของหนึ่งชั่วโมงนะส่วนจะย่อมาถึง target โซนนี้ไหมหรือว่าเป้าโซนนี้ต้องรอตลาดเฉลยนะครับ risk reward ค่อนข้างคุ้มนะถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวนะ หรือว่าเบื้องต้นจริงๆระยะสั้นตรงนี้ก็มีแต่ว่า อาจจะมีการย่อเป็นเป็น time frame เล็กอีก อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยในเรื่องของวิธีการเทรดระยะสั้นละกันนะครับอ่ะผมให้ไอเดียไปประมาณนี้ ส่วนแนวรับนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้เบรก high เนี้ยโซนเนี้ยก็ยังเป็นแนวรับที่อาจจะเด้งได้อยู่นะสำหรับคนที่เล่นสั้น เพราะว่าเนี้ยมันจะเป็นการรอที่ค่อนข้างไกลนะ กว่าราคาจะลงมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งซึ่งแนวรับตรงนี้อาจจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการอัปเดตแผนใหม่นะครับ แนวรับผมให้ประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย กับ สองหมื่นสองพันแปดร้อย จริงๆจะมีแนวรับระยะสั้นมากกว่านี้ แต่ผมกลัวทรง การทิ้งขึ้นในรูปแบบนั้นอ่ะมันจะทิ้งแรงก็ ต้องระวังด้วยนะสำหรับใครที่จะมารอรับ ถ้ามันเป็นทรงนี้จริงๆค่อนข้างทิ้งโหดนะครับ ประมาณนี้ ก็ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบ คลิปวิดีโอการให้ความรู้แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาอธิบายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านต่อไป ช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะครับ ก็มี Facebook นะครับ ก็ลองมากดติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีในส่วนของคลาสสอนฟรีนะครับสำหรับใครที่เปิดบัญชีกับทางช่องนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำการโปรโมทแล้วก็ทำโปรโมชั่น ส่งไปให้ทุกท่านเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหา เกี่ยวกับการเรียนแท่งเทียนกลับตัวการแนะนำต่างๆที่สำหรับมือใหม่ที่จำเป็นเลย ก็เดี๋ยวลองลองเดี๋ยวผมมีเวลาจะมารีวิวเนื้อหาให้ดูคร่าวๆว่าเนื้อหามีอะไรบ้างสำหรับสิทธิ์ที่ลูกค้าเปิดบัญชีกับทางผมนะครับ จะได้รับอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดทุกท่านครับ ขอบคุณครับ